สวัสดีเจ้า วันนี้มาป้ากันแหมแล้ว วันนี้แม่นิดจะป้ามากินขนมเส้นน้ำยากะทิ แต่บ่มีตีนไก่เนาะผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังมีแค่ถั่วงอก แล้วก็มีถั่วฝักยาว มาเจ้า คือจะกินน้ำยา นี่ น้ำยากะทิ ถั่วงอกบ้านเฮางามงาม นี่ หืม ใจมือก่อนเนาะ ขนมเส้น เขาย่างใหม่ๆเลยไปซื้อมา อืม อืม ถั่วงอกตั้งบ้านเฮา จะได้พักบ่หลาย น้ำยาป่า กินน้ำยาให้มีผักกับหลายๆลำนะเจ้า เสียงรถ นั่นอยู่ที่ถนนหืมแขก แมลงวันแมลงวันก็หลายนะเจ้า วันนี้เป็นวันปีใหม่นะเจ้า จะได้ก็สวัสดีปีใหม่กับเปื้อนๆ ทุกๆตีทุกๆปางนะเจ้า ก็คือมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นเปื้อนกันไปมันเหมือนนะเจ้า เป็นวันแรกของปี กึดยากสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะเจ้า เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะ อืม เสียดายน้ำยาทำมีตีนไก่ลำเสียดายไม่ได้ใส่อืมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครฮักใครชอบจะได้ไม่เน็ตก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปมันเหมือนนะเจ้า แล้วก็ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า